Wild Bounty Showdown นะทุกคน วันนี้งบที่สองหมื่น bet เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท เป็นเกมแรกทุกคนที่เปิดมาแล้วยังไม่เข้า อุ๊ย แต่ว่าได้ชนะรางวัลการหมุนฟรีคุณเดเริ่มเลยจ้า คูณสิบหก คูณสามสอง คูณหก โอ้ คูณหกสิบสี่ โอ้ย ได้สองหมื่นสาม โอ้ ดอกเดียวแบบคุ้มมาก หมุนฟรีไปอีก ป๊าด เบ็ดห้าสิบบาทมันได้หลายปานนั้นพุ่นติอีกห้าการหมุนนะทุกคน คูณแปด ได้อีกสี่ร้อยโอ้โห เต็มระบบมาก ฟรีแรกก็มีกำไรเลย แล้วกำไรก็เยอะด้วย ปังไม่ไหว สำหรับใครที่เข้ามาดูนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ วิคิว คิวได้หกร้อย เข้ากลุ่มนะทุกคนคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ ถ้าในมือถือก็คือกดตรงเพิ่มเติมเลย เวลาเราเปิดคลิปดูอะ แต่ถ้าใครที่เข้ามาดูก็ เห็นเติมเยอะเบ็ดเยอะแบบนี้ก็ไม่ต้องทำตามนะทุกคน ทำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สำหรับเด็กอายุที่ต่ำกว่า สิบแปด ปีลงไปนะ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เฮ้ย ปืนอีกพันหก คูณแปด นึกว่ามันจะคูณสิบหกสิ ว้าย ทุกคนได้ห้าหมื่นแล้ว กำไรเราสุดแสนจะปัง ต้องขอบคุณรางวัลการหมุนฟรีในรอบแรก ไม่รู้ว่ารอบสองจะมีไหมนะ เฮ้ย เราอีกแล้ว จ้องจอมากก็แสบตานะทุกคน <laughs> มาลุ้น scatter กันต่อ ยังไม่ได้ มาลุ้นอีก นี่ปืนได้ตั้งพันสองเนี่ย กำไรแบบปังไม่ไหว จริงๆเกมนี้นะทุกคนคือแบบเล่นบ่อยมาก เพราะว่า เวลามันเข้าหมุนฟรีแล้วแบบโอ้รางวัลมันแจกโคตรดีอะ แต่ช่วงที่เล่นเราไม่ได้เลยก็ไม่ได้เลยนะกับเกมนี้ <laughs> เราคูณแปดนี่ได้อีกพันสองแปดศูนย์ อย่าว่านะว่าวันนี้จะได้แค่หมุนฟรีแรก อืม ได้บวกอีกพันหนึ่ง ใครที่อยากคอมเมนต์นะทุกคนเสนอความคิดเห็นหรือว่า อะไรก็ตามนะ คอมเมนต์ได้ทุกคนแต่ว่าขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพ อย่าด่าอย่าปล่อยกันก็พอ ถ้าหมุนต่อไปแล้วมันยังไม่ได้อีกก็จะพอแล้วนะทุกคน แต่ตอนนี้มันกำลังได้ได้นิดๆหน่อยๆ อ่ะพอแค่นี้ละกันนะทุกคน สำหรับเกมนี้เอาไหลต่อเฉย นี่แหละพอเราพอนะ นี่ทุกคนได้มาอีกหกร้อยสิบสองบาท โอ้ย ปังมากแม่ ได้ทั้งหมดห้าหมื่นหกพอดี